สวัสดีค่ะ ครูชื่อคุณครูการสอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูบุ๋มสอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูโสสอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะ
สวัสดีครับครูชื่อครูปีครับสอนอยู่ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่ครับ
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยค่านิยมไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้เต้นและออกกำลังกายไปพร้อมๆกัน เพลงนี้ชื่อว่า เพลงค่านิยม สิบสอง ประการค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นและทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม